หน้ามืดแล้ว จิตตกโควิด เล่นกักตัว สิบสี่ วันเหมือนเดิม บางประเทศกัก ยี่สิบเอ็ด วัน ห้ามออกจากห้องพักเด็ดขาด วงเล็บรอสถานทูต confirm ครับ ก็ตอนแรกลังเลว่าจะพูดดีไหม ก็คือที่เขาก่อนหน้านี้เคยลดวันกักตัวเหลือ เจ็ด วันสำหรับคนฉีดวัคซีน แล้วก็ สิบ วันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีด ตอนนี้จะกลับมาเล่นกักตัว สิบสี่ เหมือนเดิมนี่ไง ให้ขยายเวลาการกักตัวของคนที่เข้าสู่ประเทศไทย ก็ไม่ได้ระบุประเทศคือเหมาเข่ง จากเดิม สิบ วัน ตอนนี้จะเพิ่มเป็น สิบสี่ วันในทุกประเภท และคนที่อยู่ในสถานกักกันของรัฐ ไม่ว่าจะเป็น เอส คิว คือกักตัวฟรี หรือ เอ เอส คิว จ่ายค่ากักตัวเอง ห้ามออกจากห้องพักเด็ดขาด ซึ่งเป็นมาตรการชั่วคราว ชั่วคราวของคุณคือถึงเมื่อไหร่ไม่รู้นะ และมีการตรวจหาเชื้อทั้งหมด สาม ครั้ง จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือสถานการณ์จะชัดเจนขึ้น คือช่วงนี้หน้ามืดแล้ว ทำยังไงก็ได้ ขอให้ฉันเอาตัวรอดให้ได้ก่อน นะ พวกคุณช่วยเป็นเครื่องมือสังเวย คือเรียกได้ว่าเอา เอาเรื่องต่างประเทศมาขึ้นก่อน เพื่อให้เหมือนว่าเผื่อว่าคนในประเทศเขาจะสบายใจมากขึ้น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเลย เชื้อนี้มันมาจากใคร มันมาจากพวกตัวเอง ใช่ไหม แต่ว่าเอาต่างประเทศมาสังเวยอีกแล้ว แล้วก็เพื่อให้มั่นใจว่าสายพันธุ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อประเทศไทยจะได้รับการดูแลอย่างดี มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับในประเทศ มันไม่เกี่ยวกับต่างประเทศ ซึ่งจะได้นำเสนอศบคชุดเล็กต่อไปครับ ชุดเล็กแล้วก็ไปต่อชุดใหญ่ ชุดใหญ่แล้วก็ไปต่ออะไรอีกก็ไม่รู้ ฉะนั้นหลายขั้นตอนมากเราก็เลยคิดว่ายังไม่ได้ฟันธง การฟันธงนั้นมาจากสถานทูตซึ่งเช็คดูแล้ว ณ วันที่พูดข่าวนี้ก็คือ ยี่สิบหก เมษายน ประมาณบ่ายสาม เช็คดูหมดแล้วยังไม่ได้ประกาศ ไม่มีสถานทูตไทยที่ประเทศไหนยังประกาศเลย แล้วก็เว็บของนี่นะครับ ที่ขอ ซี โอ อี เนี่ยนะ เขาก็จะต้องมีการระบุแล้ว ถ้าจะกลายเป็น สิบสี่ เนี่ย อ่ะสมมติคนไทยนี่ใช่ไหม เนี่ยมาตรการเข้าประเทศ อันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะ เนี่ยไม่มีเชื้อกลายพันธุ์ เอ่อ ที่กลับเข้าประเทศไทยจะต้องกักตัวไม่น้อยกว่า สิบ วัน ก็คือยังเหมือนเดิมอยู่ ถ้าเชื้อกลายพันธุ์คือ สิบสี่ วัน คือสรุปว่ายังไม่ได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ครับ ฉะนั้นก็คือขอให้รอดูกันไปก่อน ก็เดาว่าคนที่ได้จองห้องอะไรเอาไว้แล้วเนี่ย ก็น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่ คือหมายถึงว่าได้ ซี โอ อี มาก่อนแล้ว หรือว่าได้ทำดำเนินการอะไร อ่า น่าจะเป็น ซี โอ อี นั่นแหละ ได้ขอไปแล้วตั้งแต่ก่อน คือคำสั่งนี้ไม่รู้จะประกาศเป็นทางการเมื่อไหร่ อย่างที่บอก confirm ต้องขึ้นอยู่กับสถานทูตใช่ไหม ถ้าเขาประกาศแล้วก็ถือว่า confirm แล้ว แล้วก็เว็บ ซี โอ อี Thailand เมื่อกี้นี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็เลยคิดว่าณเวลาที่พูดนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือกว่าข่าวนี้จะออกก็ต้องดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิด คือต้นตอข่าวเนี่ยมันเริ่มต้นจากว่าขอชะลอหนังสือเดินทางให้คนจากอินเดียมาไทย ขยายกักตัวทุกประเภท สิบสี่ วัน คือมันหน้ามืดสองเด้ง หน้ามืดเด้งแรกคือเชื้อในประเทศกำลังพุ่งอย่างมาก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนกลับมาจากต่างประเทศเพราะจะโดนกักตัวอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมคนจากในไทยก็คืออาจจะกักหรืออาจจะไม่กักก็แล้วแต่จริงๆควรให้กักที่บ้าน แล้วก็ล็อกไปก่อนเลย แล้วให้กักที่บ้าน อันนี้ไม่ยอมล็อก ซึ่งในเวลานี้คนในประเทศอันตรายกว่าคนจากต่างประเทศสิ เพราะว่าคนจากต่างประเทศนั้นโดนล็อกทุกคนแน่นอน หมายถึงว่าโดนกักทุกคนก่อนที่จะให้เข้าประเทศแน่นอน แล้วก็เด้งที่สองคืออินเดียกำลังเชื้อพุ่งอย่างมาก แล้วมันมารวมกันได้ยังไง คือตอนต้นเมื่อกี้ที่พูดตอนแรกสุดนั้นคือตอนท้ายข่าวนะครับ แต่ต้นข่าวพูดถึงอินเดียอยู่เลยนะฮะ แล้วอยู่ดีมาเหมาเข่งได้ไงเนี่ย ก็คือชะลอออกหนังสือเดินทางให้คนจากอินเดียเดินทางเข้าไทย ยกเว้นคนไทยนั้นยังไงก็ต้องกลับได้ หมายถึงคนไทยในอินเดียนะ แต่ว่าคนอินเดียไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือขอชะลอไม่ให้เข้าไว้ก่อน ในขณะที่ที่ประชุมมีมติขยายกักตัว สิบสี่ วันทุกประเภท ควบคุมเชื้อโควิดสายพันธุ์อื่นไม่ให้ระบาดในไทย ตอนนี้อย่างที่บอกในประเทศมันอันตรายกว่า แต่คุณก็ไปป้องกันมั่วซั่ว คืออารมณ์อย่างที่บอกว่าเหมือนหน้ามืด หน้ามืดก็คือว่าก่อนหน้านี้ที่เขาให้กักตัวเนี่ยเขามีการทดลอง อะไรมาสารพัดเขาก็เคยมายืนยันปลอดภัย ปรากฏว่าคนที่พูดแบบนั้นเนี่ย วันนี้ก็มาหน้ามืด หมอคนนั้นน่ะที่วิจัยมาทั้งหมดนี้คือไม่มีความหมายเวลาหน้ามืดเลย ก็คือไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ก็เอาตัวรอดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไว้มันลดลงแล้วค่อยว่ากัน ก็คือสรุปว่าเขากำลังขาดสติอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เขาได้สติแล้วก็อะไรต่างๆมันดีขึ้นแล้วก็คงกลับมาเหลือกักตัวเจ็ดวันสิบวันเหมือนเดิม คือเหมือนเขากำลังจะพยายามเอาตัวรอดเรื่องอินเดียนะ แต่ไปมาๆเนี่ยมาเหมาเข่งจากที่อื่นด้วยเนี่ย มันไม่ถูกต้อง กรณีเศรษฐีอินเดียเช่าเหมาลำเครื่องบินมาอย่างประเทศไทยว่าเขาบอกว่าไม่จริง ไม่พบว่ามีสายการบินมาจากอินเดียเดินทางมาลงสนามบินใดๆ ทั้งสุวรรณภูมิภูเก็ตเชียงใหม่ แต่ยังไงก็ได้มีข้อเสนอไปยังศบคชุดเล็ก ประสานไปยังกระทรวงต่างประเทศ ช่วงนี้อยากให้เนี่ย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 คืออารมณ์แบบไอ้ลูกคนนี้มันทำท่าจะมีปัญหา เอ่อสมมุติมีลูกสักสิบคน ลูกคนอื่นมึงโดนไปด้วย ลูกคนอื่นนี้เขาแบบว่าเป็นเด็กดี กลับบ้านเร็ว กลับมาดูหนังสือท่องหนังสือ แต่ว่ามีคนเดียวที่อาจจะเกเรนิดนึง แล้วก็กำลังจะทำโทษคนเดียวนั้น ก็ปรากฏว่าลงโทษคนอื่นตามไปด้วย ทุกคนห้ามออกจากห้องนะ คนอื่นก็เฮ้อเจ้าลูกสาวเป็นเด็กดีครับ เป็นพ่อแม่ที่อารมณ์แปรปรวนมาก ก็คือรอให้พ่อแม่อารมณ์สงบก่อนละกัน ขอให้เอาตัวรอดก่อน ก็ให้คิดในแง่ดีว่าเออยังไงก็ยังให้เข้าอยู่แหละแต่ว่าคนที่ได้ดำเนินการไปแล้วก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะถ้าสถานทูตยังไม่ประกาศแต่คนที่ยังไม่ได้ดำเนินการนี่สิก็อาจจะต้องชะลอดูสถานการณ์ไว้ก่อนว่ายังไงคือผ่านไปสักพักสถานทูตจะประกาศอะไรไหม นะครับถ้าประกาศเป็นสิบสี่ก็อ่ะก็รอไปก่อนถ้าค่าใช้จ่ายมันก็ต้องสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ประกาศสักทีนึงก็คือเขาอาจจะกลับลำอีกก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีหลายรอบมากทั้งที่ว่าจะให้ปิดร้านอาหารเลยไม่ให้เปิดหรือว่าทั้งให้บีบทุกคนต้องสแกนแอปอะไรชนะสักอย่างหนึ่งถ้าจะเข้าห้าง ก็มีคนออกมาโวยปุ๊บก็กลับลำในทันที แต่แต่อันนี้อาจจะยากกว่าเพราะว่าอันนั้นคือคนในประเทศมันเยอะไงแต่อันนี้คือคนจากต่างประเทศเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปากมีเสียงเท่าไหร่ แต่อย่าเพิ่งตื่นตกใจถึงขั้นว่าเขาจะปิดกั้นอะไรหรือเปล่าปิดกั้นคนไทยจะกลับด้วยไหมหรือเนี่ยคือไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะจะระบาดหนักเป็นแสนเป็นล้านแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคนไทยต้องยังกลับบ้านได้ เพียงแต่ว่าไอ้การกลับนี่อาจจะลำบากขึ้นหรือยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่ากลับเนี่ยกลับได้แน่นอน แล้วออฟก็ยังไม่ได้คิดว่าเขาจะถึงขั้นแบบ ปิดไม่ให้ต่างชาติเข้าเลย ก่อนตุลาปีที่แล้วอ่ะก็เคยมีประเด็นเรื่องของ ว่า ไม่ให้มีเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์ก็คือตอนนั้นจะมีคำว่า semi commercial flight เยอะเลยกึ่งพาณิชย์ก็คือหมายความว่าไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ จนกระทั่งพอหลังตุลาก็เริ่มมีเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์คือถ้าไม่กึ่งพาณิชย์คือจองเองไม่ได้อะพูดง่ายๆใช่ไหมคือไม่ไม่คิดว่าเขาจะไม่เขาจะยกเลิกเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์ไปทั้งนั้นก็คือเจ๊งหมด ก็ถ้าเป็นแบบนั้นคือคนต่างชาติก็เข้าไม่ได้ส่วนคนไทยก็ต้องรอแบบสถานทูตจัดเที่ยวบินพิเศษซึ่งต้องรอนานเป็นเดือนเท่านั้นคือไม่ใช่พิเศษเหมือนอันนี้นะอันนี้ที่ออฟพูดข่าวอยู่ประจำนั่นคือเราไปจองไปซื้อตั๋วเครื่องบินเองแล้วก็ได้สิทธิ์กักตัวฟรีแต่อันนั้นต้องรอสถานทูตเขาจัดหาให้ซึ่งก็จะนานแล้วก็แพงมหาโหด ซึ่งคิดว่าเรื่องนั้นไม่น่าจะมี นะครับก็คือแค่เอาการเอาตัวรอดชั่วคราวของเขาเท่านั้นเอง แล้วก็เสริมนิดนึงไม่ใช่เฉพาะคนกลับจากต่างประเทศจะโดนตอนนี้ก็เท่าเทียมกันหมดก็คือคนในประเทศเองก็ มีความลำบากในชีวิตมากขึ้นอย่างมากจากมาตรการขอเอาตัวรอดไว้ก่อนของคนกลุ่มนี้ ก็คือตอนนี้เท่าเทียมกันทุกจังหวัดอ๋อไม่ไม่ทุกมั้งแต่ว่าเราก็ไม่รู้มีที่ไหนที่ไม่ไม่มีบ้างอะนะเนี่ยขณะนี้หลายจังหวัดมีคำสั่งจากผู้ว่าให้ใส่หน้ากากออกนอกเคหสถานทุกครั้งถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับ สองหมื่น ซึ่งมีคำสั่งศาลปรับไปแล้วหลายท่าน ก็นึกไม่ออกเหมือนกันเอาเข้าจริงคือใครเป็นคนมาปรับมีจัดเวรยามเดินตรวจตราไหม แล้วก็เกือบลืมนะครับหัวข้อข่าวเราก็บอกว่าบางประเทศกักเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดวันใช่ไหมก็มีอยู่สามประเทศนะครับสั่งชะลอเข้าไทยแล้วสามประเทศเพิ่มกักเป็นยี่สิบเอ็ดวัน ซึ่งก็คือประเทศที่อยู่ข้างๆอินเดียนั่นเองเขากลัวสายพันธุ์อินเดีย จะเข้ามาคือมันมีหลายสายแล้วอะแต่ที่น่าสังเกตคือสกัดแต่เที่ยวบินจากอินเดีย แต่ว่าไม่ได้สกัดคนอินเดียทั้งหมดคือหมายความว่าถ้าคนอินเดียมาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่อินเดีย หรือหรือสองประเทศที่อยู่ข้างอินเดียก็อาจจะยังได้อยู่ก็คือไม่เกี่ยวกับชนชาติอินเดียแต่เป็นเกี่ยวกับมาจากอินเดียและประเทศข้างเคียง ก็คือสามประเทศเพิ่มมาตรการเป็นยี่สิบเอ็ดวันก็ยังดีที่ยังให้อยู่ ไม่ใช่ว่าปิดไปเลยไม่ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือยังมั่นใจในการกักตัวอยู่เป็นข้อเสียในข้อดีเอ๊ะหรือข้อดีในข้อเสียเออเออข้อดีในข้อเสียว่ายังมั่นใจกับการกักตัวฉะนั้นยังไม่ถึงขั้นห้าม อันนี้เราก็ตัดมาเลยนะครับข้างบนก็จะพูดถึงการแก้ตัวต่างๆแต่ว่าอันนี้ก็คือ เพื่อสกัดกั้นเชื้อโควิด สิบเก้า จากอินเดียสปกจุดสบคจุดมันย่อมาจากอะไร ตัวย่อเยอะ อนุมัติการชะลอการเดินทางเข้าไทยจากอินเดียนี่ไงจากประเทศต้นทางคืออินเดียคือสกัดว่ามาจากอินเดียไม่ได้สกัดว่าเป็นคนอินเดีย เอ่อกับต้นทางคืออินเดียปากีสถานบังคลาเทศครับซวยไปด้วยเพิ่มมาตรการกักตัวเป็นยี่สิบเอ็ดวันอีกด้วยคือชะลอก็หมายความว่าใครจะมาใหม่ก็อาจจะมาไม่ได้หรืออาจจะมาได้ยากมากๆแต่ส่วนคนที่บังเอิญหลุดเข้ามาแล้วก็จะเพิ่มกักเป็นยี่สิบเอ็ดวัน ก็คือเขาก็เอาคนมาจากต่างประเทศเนี่ยเป็นเครื่องสังเวยอีกตามเคยเนี่ยรัฐบาลขอให้ความมั่นใจว่าการดำเนินการต่างๆเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดเช่นขั้นตอนการเข้าเมืองการควอรันทีนและการตรวจหาเชื้อยังคงดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันการนำเข้าเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ที่ระบาดในอินเดีย แล้วที่ระบาดในไทยนี้จะยังไง ที่ทำให้สถานการณ์ในประเทศแย่ลงและส่งผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนให้ลดลงสรุปก็คือเพื่อนๆที่อยากจะเข้าไทยหรือว่าถ้ามีแฟนหรือครอบครัวต่างชาติอยากจะเข้าไทยก็ยังคงเข้าได้เพียงแต่ว่าการกักตัวอาจจะนะอาจจะเพิ่มเป็นสิบสี่วันซึ่งต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการซึ่งยังไม่มีเลย ได้ยินข่าวตั้งแต่เมื่อวานวันที่ยี่สิบห้าแล้ว จนถึงตอนนี้ที่บอกเวลาไปแล้วก็คือบ่ายสามกว่าวันที่ยี่สิบหกก็ยังไม่มีไม่มีการประกาศใดๆเพิ่มเติม ก็เหลือแต่รอสถานทูตแล้วก็เว็บไซต์ ซี โอ อี Thailand ที่ขอ ซี โอ อี นั้นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคำพูดไหม ก็คือยังเข้าได้แต่ว่าอาจจะเป็นสิบสี่วันแล้วก็สามประเทศอินเดียปากีสถานบังคลาเทศกลายเป็นยี่สิบเอ็ดวันแล้วก็ห้ามออกจากห้องเด็ดขาดมีการตรวจโควิดสามรอบคือมาตรการแบบเนี้ยมันเหมือนกับ เหมาเข่งง่ายดีเหมือนกับเราจะจับแมงสาบคือไม่ได้เปรียบเทียบอะไรเป็นแมงสาบนะอันนี้แค่แค่แค่ให้เห็นภาพเฉยๆแต่ว่าเราเนี่ยคือพังมันทั้งบ้านเลยเคลี้ยงข้าวของทิ้งหมดเพื่อหาไอ้ตัวเนี้ยอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันคือเป็นการสูญเสียอย่างมาก การสูญเสียอย่างมากก็คือคนต่างชาติเขาก็หมดความศรัทธาไปแล้วโดยเฉพาะคนที่บังเอิญเผลอจองมาแล้วเสียตังค์มาแล้วอะไรเงี้ยถ้าทำจริงนะถ้าเปลี่ยนจริงนะซึ่งยังไม่ได้มีการประกาศนะก็คือเสียหน้าเสียเครดิตเพราะตัวเองนี้เพิ่งจะลดวันกักตัวไปตอนต้นเดือนพอปลายเดือนจะเพิ่มกลับมาเป็นสิบสี่เหมือนเดิมแล้วฉะนั้นคนที่เขา ยังมีเยื่อใยอยู่บ้างเขาก็กลายเป็นเอ้ยงั้นฉันไปเที่ยวในประเทศฉันดีกว่าไม่มาหรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาอาจจะฝังใจไปเลยว่าประเทศนี้ก็คือชอบพลิกลิ้น ฉะนั้นต่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นเขาก็อาจจะไม่อยากมาแล้วก็เป็นไปได้นะครับครับก็เราดูกันต่อไปนะครับว่ามีประกาศอย่างเป็นทางการกันเมื่อไหร่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ